เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลย ไม่ถึง สิบ นาทีครับไม่ถึง ห้า นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบ บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับผมอยู่กันในเกม Stick War Legacy นั่นเองนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยตรงนี้นะครับผมเป็นเมนู mod เวอร์ชันอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผมตัวท้ายหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันเปลี่ยนแค่ตัวท้ายไงนะครับเพราะว่าเวอร์ชันมันยาวมากเลยนะครับโอเคตัวนี้ก็สามารถโหลดได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเว็บส้มนะครับสามารถโหลดได้ที่เว็บส้มเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสามารถโหลดได้เลยนะครับผมหรือว่าใครอยากได้แค่เป็นเพชรธรรมดานะครับก็สามารถพิมพ์บอกได้นะครับเดี๋ยวจะเอามาแจกให้แล้วกันเพราะว่าบางคนนะครับเล่นเมนู mod ไม่ได้นั่นเองนะ บางคนจะเล่นเมนู mod ไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ไม่สามารถให้เล่นนั่นเองนะมันต้องเปิด แสดงทับแอปอื่นๆนะครับบางเครื่องก็ไม่ให้เปิดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะอ่าโอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้ นะก็แจกไปหลายอันแล้วนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นตัวเกมอัปเดตเข้ามานะครับอ่าอันแรกนะครับอันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผม size player ก็คือขนาดของตัวละครนั่นเองนะครับอ่า God Mode ก็คืออมตะนะครับ one hit ก็คือตีทีเดียวตายนะครับ อ่าสำหรับ Active when enemy has status นะครับก็คือ อ่า Unlimited Gold นะครับผมก็คือทองที่เอาไว้เสกตัวนั่นแหละนะครับผมไม่จำกัดนะครับ อ่า Unlimited Population ก็คือสามารถเรียกตัวได้โดยที่ไม่ต้องรอ cooldown นะครับ อ่า Con Construction Speed อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ Attack Factor นะครับก็คือการตีเร็วนะครับผมได้ไม่ใช่คือ damage ของตัวละครนะครับสามารถตีได้สูงสุดถึงเก้าเก้าเก้านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับแต่ตีจริงๆมันก็เกือบหมื่นหมื่นกว่าเลยนะครับผมเกือบสองหมื่นอ่ะนะครับอ่ะ Attack Speed ก็คือการตีเร็วนั่นเองนะครับเอ่อ Speed Movement ก็คือวิ่งเร็วนะครับ Instant Max Upgrade ก็คือทำให้ตัวละครเรานะครับอัปเกรดเต็มเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันแต่ผมขออนุญาตเปิด ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ อืมนะครับ เปิดหมดเลยแล้วกันนะครับ Unlimited Diamond คาถา อ่าโอเคครับดูนะ diamond นะครับผมมีอ่า ตรงนี้นะครับข้างบนนะครับ ก็มีเยอะมากๆเลยนะครับผมอ่าแล้วตรงนี้สามารถซื้อได้เลยนะครับ กดครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้น หนึ่งพัน เลยนะครับสำหรับทุกอันนะครับ ผมสามารถซื้อได้ แบบจึ้งๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือซื้อให้ดูนะครับสำหรับ skin ก็ซื้อได้เหมือนกัน นะครับผม สำหรับ skin ก็ตรงนี้ซื้อได้นะครับ สูงสุดเลยนะครับผมจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับพลังโจมตีเราเยอะอยู่แล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับอ่าสำหรับ skin แวมไพร์ก็คือดูดเลือดนั่นเองนะก็ตามชื่อเลยนะแวมไพร์ก็คือดูดเลือดนะนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ mod ทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะ ถ้าไปดูกันในเกมเดี๋ยวผมขออนุญาตเบลอไว้นะเพราะว่ามันจะทำให้คลิปติดเหลืองได้นะ มันมีฉากการต่อสู้อะไรแบบนี้นะผมโอเคผมขอไปเล่นในโหมดยากมากเลยแล้วกัน มาตรงนี้ขออนุญาตเบลอนะครับ ไป อ่ะเดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างเลยนะครับ ผมขออนุญาตเปิดเป็น Attack Factor สูงสุดนะครับ แล้วก็ Attack Speed ไม่เอาเอาเป็น Movement Speed นะครับ ก็คือวิ่งเร็วมากๆอ่าดูการวิ่งอ่ะนี่เห็นไหมผมเปิด ผมเปิด Speed เอ่อ Construction ไปแล้วนะครับ ก็คือไม่มี cooldown ในการเรียกตัวละครนะครับ ดูสังเกตดีๆนะ อ่าสังเกตสังเกตข้างบนนะครับ ปกตินะครับ ผมปิดก่อน ผมปิดก่อนนะครับ อ่าปกติจะมี cooldown นะ อ่าเดี๋ยวนะ ผมน่าจะปรับผิดอันหรือเปล่าวะ ทำไมไม่มี cooldown มันน่าจะ มันน่าจะไอ้นี่มาแล้วนะครับ มันน่าจะแบบ เปิดมาแล้วแล้วมันปิดไม่ได้แล้วไง อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอเปิดความเร็วนะความเร็วการโจมตีไปด้วยนะครับอันนี้นะครับผมดูนะ size player นะครับ นี่ size player นะครับ แต่มันก็ไม่มีผลอะไรกับเกมนะครับ ก็แค่ขยายตัวเฉยๆ อันนี้คือผมเปิดวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วมาก ปัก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 เป็นไงนะครับเขายังไม่ทันเล่นเลยนะครับ ก็ไปตีป้อมเขาชนะแล้วนั่นเองนะ ประมาณนี้สำหรับ mod ตัวนี้นะครับผมสามารถโหลดเล่นได้เลยนะครับ ก็ มันอาจจะเล่นง่ายไปหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดก็ได้เวลาอยากเล่นแบบจริงจังนะครับ หรือว่าอยากไต่ด่านอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องเปิดอะไรทั้งนั้นนะครับ ประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวไปเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันให้ดูนะครับ จะได้แบบรวดเร็วทันใจ ดูนะครับ ไม่มี cooldown ในการ ในการเรียกตัวละครนะครับ อืม นี่ครับมาละ ผมขอแค่ธนูตัวเดียวพอ อ๋อ อันนี้มันเป็นด่านที่มันต้อง รอนั่นเองนะ อ่าวิ่งกลับครับ ดูความเร็วการโจมตี เดี๋ยวรอเขาวิ่งมาก่อนนะ เขาวิ่งเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเราวิ่งเร็วมาก โอเค เราต้องใช้ตัวละครของเรานะไม่งั้น ไม่งั้นมันไม่เป็นนะครับ นี่สามารถเรียกออกมาได้รัวๆเลยนะครับ โอเค เราต้องรอตัวละครเรามานะครับ ถ้าเป็นตัวละครนี้ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ อ่าผมเรียกมาหลายตัวแล้วนะ แต่มันไม่มี cooldown นะ มันก็เลยดูแบบ ไอ้นี่ไปนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่ครับ อ่า เราสามารถเปิด God Mode หรือว่าอมตะได้ แล้วก็ one hit คือตีทีเดียวตายได้ ไม่ว่าเราจะตีเท่าไหร่ก็ตายได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ จะมายืนรอกันก่อนนะครับ ในส่วนของ ไอเทมนะครับที่มี หนึ่งพัน ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใช้แล้วไม่ลดด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม ใช้แล้วไม่ลดด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยครับ ใช้แล้วไม่ลด หนึ่งพัน บาทโดยตรง ประมาณนี้นะครับผมเขาออกมาเขาก็โดนเราตี เก้าเก้าเก้า อยู่ดีนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สามารถโหลดได้เลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ต้องฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.